พระสัญญาของพระเจ้ามีวันหมดอายุหรือไม่ พระสัญญาของพระเจ้าเปิดให้เราเข้าถึงได้อย่างเสรี และยังเข้าถึงได้ตลอดเวลาและจะเป็นเช่นนั้นเสมอไป จนกว่าพระผู้ช่วยให้รอดอันรุ่งโรจน์ของเรา คือพระเยซูจะเสด็จกลับมา พระสัญญาของพระเจ้าไม่มีวันหมดอายุ คุณสังเกตไหมว่า พระสัญญาเหล่านั้นมีผลในสมัยของพระเยซูสำหรับคริสเตียนยุคแรกสำหรับลูกหลานของพวกเขา และสำหรับทุกคนที่จะมาเชื่อในภายหลังด้วย นี่คือสิ่งที่เปโตรกล่าวไว้ในพระคัมภีร์กิจการบทที่2ข้อ39ว่า เพราะว่าพระสัญญานั้นตกแก่ท่านทั้งหลายกับลูกหลานของพวกท่านด้วย และแก่ทุกคนที่อยู่ไกล คือทุกคนที่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของเราทรงเรียกให้มาเฝ้า แล้วพระสัญญานั้นคืออะไร คือพระสัญญาแห่งการอภัยบาป และพระสัญญาเรื่องการประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงกลับใจใหม่และรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์ให้หมดทุกคน เพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของท่านทั้งหลาย และพวกท่านจะได้รับของประทาน คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ กิจการบทที่2ข้อ38 นอกเหนือจากการให้อภัยบาปของคุณแล้ว พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่คุณ พระผู้ปลอบโยน ผู้ซึ่งจะสถิตอยู่กับคุณตลอดไป ดูพระคัมภีร์ยอห์นบทที่14ข้อ16 อย่าปล่อยให้คุณพลาดพระพรนี้ จงรับไว้อย่างเต็มใจในวันนี้ ขอพระเจ้าทรงเติมเต็มคุณในวันนี้ ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ นี่คือคำอธิษฐานของฉันเพื่อคุณในวันนี้ ในพระนามพระเยซู ขอให้คุณได้รับพระพรอย่างเหลือล้น คุณคือการอัศจรรย์